สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนภัสนันท์ มานุวงศ์ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับเก้า เลขที่ สิบสองกไก่ค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีในชีวิตประจำวัน ยกหัวข้อมาเป็นการหายใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขณะที่เรานอนหลับ การอ่านหนังสือหรือทำงาน และการออกกำลังกาย มนุษย์มีการหายใจเข้าและออกตลอดเวลา การหายใจเข้าและหายใจออก เป็นกระบวนการการเคลื่อนที่ของอากาศเข้าและออกจากปอด เพื่อแลกเปลี่ยนแก๊สระหว่างอากาศภายนอกร่างกายและภายในร่างกาย โดยนำให้แก๊สออกซิเจนทำปฏิกิริยากับสารอาหาร ทำให้ได้พลังงาน น้ำ และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ กระบวนการการหายใจเกิดขึ้นกับทุกเซลล์ตลอดเวลา โดยจำเป็นต้องอาศัยโครงสร้างสองชนิดคือ กล้ามเนื้อกระบังลม และกระดูกซี่โครงค่ะ โดยเกี่ยวข้องกับการเกิดอัตราปฏิกิริยาเคมีดังนี้ค่ะ การหายใจเข้าและหายใจออก หนึ่ง ความเข้มข้นของสารตั้งต้น นั่นก็คือกลูโคสและออกซิเจนค่ะ สอง อุณหภูมิ อุณหภูมิจะส่งผลต่อการทำงานของเอนไซม์ สาม ตัวเร่งปฏิกิริยา หรือว่าเอนไซม์จะช่วยกระตุ้นหรือยับยั้งการเกิดปฏิกิริยาเคมีค่ะ ความรู้เกี่ยวกับการหายใจ หนึ่ง การหายใจขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของสารตั้งต้น ถ้าสารตั้งต้นมีปริมาณมาก ส่งผลให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีในกระบวนการหายใจ จะทำให้หายใจเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ สอง อุณหภูมิ โดยอุณหภูมิที่สูงขึ้นจะส่งเสริมการทำงานของเอนไซม์ได้ดีขึ้นค่ะ สาม ตัวเร่งปฏิกิริยา โดยเอนไซม์จะทำการกระตุ้นหรือยับยั้งปฏิกิริยาเคมีต่างๆ ทำให้กระบวนการการผลิตพลังงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเหมาะสมกับความต้องการของตัวเซลล์ อีกทั้งยังมีหน้าที่เร่งปฏิกิริยาเคมีให้เกิดเร็วขึ้น โดยเอนไซม์จะทำหน้าที่ควบคุมอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีในแต่ละขั้นตอนด้วยค่ะ อาการที่เกี่ยวข้องกับการหายใจมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง การจาม สอง การหาว สาม การสะอึก สี่ การไอ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ